สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาชี้เป้ารถสวยๆราคาเบาๆนะคะทุกท่าน Honda Civic FD ค่ะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัว S เกียร์ Auto คันนี้นะคะรูปโฉมสวยงามมากเลยนะคะสีสันสวยงามเงาวิ้งแวบเลยนะคะทุกท่านเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เปลี่ยนใหม่บล็อกเดิมนะคะเกียร์ Auto เข้าง่ายขับนิ่มสีสวยรอบคันเลยค่ะเงาเงาวิ้งวิ้งเลยนะคะทุกท่านไม่เคยชนหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะภายในสวยงามนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ ดูกว้างสวยหรูดูดีเลยนะคะทุกท่านราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทราคานี้เป็นเงินสดนะคะทุกท่านสามารถต่อรองราคากันได้นะคะเอกสารครบพร้อมโอนค่ะภาษีพรบปีหกห้าสีสันรอบคันเงางามนะคะภายนอกก็สวยภายในก็ดูดีนะคะทุกท่านเกียร์ Auto กระจกไฟฟ้าคอนโซลหน้าเดิมๆนะคะไมล์เป็นดิจิตอลด้วยนะคะ ล้อแม็กก็สวยนะคะขอบสิบเจ็ดนิ่มๆเลยนะคะทุกท่านขับดีค่ะไม่มีปัญหาเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะรถพร้อมใช้คันนี้นะคะสามารถติดต่อนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันได้เลยนะคะพิกัดดูรถได้ที่จังหวัดชลบุรีบางแสนอ่างศิลานะคะเบอร์โทรติดต่อเจ้าของใส่ไว้ในคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะหากท่านใดสนใจ ต้องการดูใต้คลิปก็มีนะคะทุกท่านมีทั้งรายละเอียดเบอร์โทรและสามารถติดต่อไปทางช่องทางไลน์และ Facebook ของเจ้าของได้เช่นกันนะคะที่ใต้คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ